สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพรจันทเกตอ่า วันนี้ก็เช้าวันที่ 12 กุมภาพันธ์จะเป็นวันมาฆบูชา มื้อนี้ก็เช่นเคยเนอกจากคลิปที่แล้วก็คืออ่าคลิปนี้จะเป็นคลิปย้ายบ้านย้ายบ้านลูกหมู 15 ตัว 15 ตัวในนี้จะเป็น 15 16 กับตัวใหญ่เนาะ <coughs> 16 กับตัวใหญ่ ตัวนี้ก็คืออ่าเอาไปพิเศษในนี้ก็จะเป็นลูกหมู 15 ตัว จากคลิปเมื่อวานนี้ก็คือชั่งน้ำหนักเนาะชั่งน้ำหนักอะนะตามเกณฑ์เกินเกณฑ์ไปแล้วนะบ่แม่นตามเกณฑ์ดอกเกินไปแล้วอ่าเกินไปแล้ว เพราะว่าแม่กุ้งน่ะจับยานมอ่าตั้งแต่อายุยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมื้อเนาะทยอยเอาตัวใหญ่ออกเพิ่นก็เลยกินอาหารที่เป็นที่เก่งแล้วสภาพร่างกายเพิ่นก็ปรับสภาพได้เพิ่นก็เลยอ่าน้ำหนักเกินไปแล้ว แต่จะมีตัวที่อ่าต่ำกว่าเกณฑ์อยู่ตัวหนึ่งเนาะจะเป็นอ่าห้าห้าโลครึ่งห้าโลครึ่งน่าจะเป็นตัว ตัวนี้ตัวนี้อ่าตัวนี้ตัวนี้นี่แหละเนาะนอกนั้นจะเป็นหกกิโลอ่าก็คือตามเกณฑ์ตามเกณฑ์ก็คือสามสิบห้าวันอ่าสามสิบห้าวันอย่างที่แม่กุ้งแจ้งลูกค้าไว้อ่าทุกทุกท่านก็คือสามสิบห้าวันน้ำหนักหกกิโลบวกเนาะหกเจ็ดแปดแล้วแต่ความสมบูรณ์ของหมูแต่ละชุดอ่าบ่ได้การันตีว่าเออต้องน้ำหนักแปดโลเก้าโลอ่าของชุดนั้นๆเนาะบางแม่เพิ่นก็เลี้ยงลูกอ่าน้ำนมน้ำหยังเพิ่นก็บ่คือกัน อ่ะถ้าเกิดชุดที่เพิ่นใหญ่ก็คือชุดนี้เนาะอ่ะชุดนี้เพิ่นสมบูรณ์ก็มีแปดถึงเก้าอ่าตัวใหญ่ก็อยู่เก้าโลครึ่งอ่าเก้าโลเก้าโลครึ่งแปดโลเจ็ดโลเนาะส่วนหลายอ่าส่วนหน่อยก็จะมีห้าโลครึ่งหกโลส่วนหน่อยอ่าแต่ถ้าตามเกณฑ์ของแม่กุ้งก็คือ จะพยายามให้หกกิโลขึ้นไป อาจจะมีตัวน้อยละปนไปจากห้าโลครึ่งห้าโลเจ็ดอ่าอันนี้ก็แต่ละชุดเนาะจะมีปะปนกันไป เพราะว่าแต่ละแม่กับบ่แม่นว่าลูกหมูจะขนาดตัวเท่ากันเนาะเดี๋ยว ตัดคลิปไปตอนถึงที่อุดรเลยเนาะอ่ะชุดนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวออกเดินทางกันอ่ะวางนี้เลยลูกโอเค อันนี้ตัว
ขึ้นไปเอาเลยก็ได้นะครับ
ไซส์ เออ
จะได้สองคน
อืม
จะได้เบา
เลยถึงที่แล้ว
อยู่ไปเลย
อืม ตัวนี้มั้งที่ว่าห้าโลห้าโลครึ่ง อ่า ตัวนี้
ไม่เป็นไรก็เราขอให้มันกินอาหารได้ก็พอ
กิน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 เก่งค่ะ ชุดนี้
แต่ไอตัวโน้นน่ะมันไม่ยอม
ตัวนี้ใกล้จะทันพี่เขาแล้ว
อืม เออ
อืม
โอ้ไอตัวนี้ตุ้ยแล้วล่ะ
อืมใกล้จะทันพี่ตรงนั้นแล้วฮึบ
เออ อืมโอ้ไอเหนือเอาตัวใหญ่เลยเหรอตัวใหญ่เข้านี้แล้วลูก
ฮะเสือเขาข้อนี้
นี่ตัวใหญ่เข้าคอกนี้
เอาข้ามได้บ่ประตูเปิดได้บ่
ข้ามเลยลูก
ข้ามเลย
อะได้
วางเลยยกวางเลย
โอ้เห็นไหมมันกัดกัน
โอ้ ยมันจะไปตีเพื่อนเหรอ
เออ ไม่เป็นไรหรอกวันเดียวก็หายแล้ว
ลูกตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่านี้เลย
แต่มันจะกัดกันหน่อยเด้อก็ยังแต่มันกัดกัน
เออ
ช่วงแรกกลัวมันกัดกัน
วันแรกมันจะกัดกันอยู่นิดนึง
ใช่ไหมพี่กลัวมันกัดกันเด้อนะ
มันจะออกมาตรงนี้
ไม่เป็นไรจ้ะ
ตัวใหม่มากอะ
จ้ะไอ้นี่อยู่
แต่มันไม่เป็นไรหรอก
ฉันเคยเอาเอาพวกมามารวมอยู่
อืม
เออ
กลัวมันลุม
แต่ว่าเราก็ค่อยๆไอ้นี้มาเอา
กลัวมันลุมตัวเดียวนะ
อ๋อ
เร็วเร็ว
ไม่รู้ละคือใหญ่กว่า
โอ๊ยแล้วทำไม
หนูจะไปเข้าไปเล่นกับอัน
แล้วทำไมมันหูมันโดนอะไรนักหนา
ก็นั่นไงก็อยู่รวมกันไง
อ๋อ
ตอนย้ายมานั่นไงเจออัน
อ๋ออ๋ออ๋อพวกเหยียบ
เออ เจออัน เยอะกว่าไง
อือหือมันโดนพวกเหยียบ เออ นั่นแหละลูกตรงนั้นแหละ เตรียมไว้ให้แล้วน่ะ
เดินน้ำเลย
อืม
จะไปให้แล้ว เอาไว้ จะได้รู้ที่
อืม
มันเดินน้ำเลย
จะได้รู้ว่าเยี่ยวตรงไหน
ก็ใช่นะลูก
ทำไมมันถึงเดินน้ำเลย
เอาก็เอาไว้ให้มันอาบไงลูก มันจะได้สดชื่น เด็กขี้สงสัยนะ
โอ้ยโอ้ย
เขาแบบน้ำโคตรหนาวเลย
ใช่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 
เย็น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 
ไปไป
กี่ตัวละ จะหมดหรือยังพ่ออีกกี่ตัว
ยัง
อืม
อือฮึ
ไปลูกไป ไปลูกไป
ได้สิบตัวแล้ว
แม่ครับทำไมถึงทำไมถึงเอาไม้อันนั้นด้วยครับ
อืม เออ
น้องนับสิลูกได้กี่ตัว
เหลือห้าตัว
เอาไม้ปิดทำไมครับ
ห้าตัวเหรอหนึ่ง
เออ
นะครับ
ครับ
เอาทำไมถึงเอาไม้ปิด
เอาไว้ปิดเลยลูก น้องจะโดดออก
เออ
บอก
อืมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออก
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย คือเสียงดีแท้เนาะ
เว้ยตรงนั้นด้วย
ไปไปไป
ลูกเม็ดเตี้ยบอสตัวนี้
ใช่ใช่สีขาวถ้าสีขาวจะเป็นลูกแม่เตี้ย
มันมันมันตัวเหมือนเม็ดเตี้ยไง
อืม ถ้าเป็นสีด่างจะเป็นลูกอีกแม่หนึ่ง
มาเร็วมาเร็วอาหารอาหาร
เออ
อืมเดี๋ยวเขากินนะลูก
หนูหนูอย่าไปเล่นลูก
ทำไมอะ
อีกตัวสุดท้ายอีกอีกสองตัวสุดท้าย
เฮ้ย
อ่ะอันนี้ก็ลูกแม่เตี้ย
อืม มันคือนั่นน่ะ
เออ
คือแม่มัน
เจอเพื่อนใหม่แล้วเนี่ย
ตัวผู้ กิ๊กกักกิ๊กกักอ้าวหมดแล้ว เดี๋ยวจับตัวเล็กๆนะพ่อ ขึ้นรถทีนี้นะ หนูอย่าไปทำสิลูก
ไม่หรอก
ให้จับเลย
นอนมานี่ก็ได้เดี๋ยวผมหยิบขามัน
เออ
ตัวเล็กอะ
โอ้โอ้
ให้มันมุมนี้ได้ปะให้มามุมนี้นะเพราะมุมนั้นปิดประตู
เออ
ไปลูกไป ไปดิ ไปดิ ไป
โอ้
ทำมามันนี่หมดทุกตัวเลย
เออเนี่ยไงพ่อมันมาแล้วมันมาแล้วอันนี้นี่
ใหญ่มาก
อ่าอยู่ตรงนั้นเลยทีนี้อยู่
ว้าก็อยู่ไกลกว่าเพื่อนแท้
เออนั่นน่ะเออเอาโอเค
ได้ปะโอเคครับ อ่
ก็เริ่มใหญ่อยู่แต่ว่ามันไม่ทันเพื่อนเนาะไม่เป็นไร
หางมันเริ่มไอ้นี่แล้วหางมันเริ่มกระดกขึ้นแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
แต่ตอนแรกหางมัน drop ลงนะ
อ่า เออ มันก็สูสีกันอยู่เนาะตัวนี้อืมเป๊ะอยู่ โอเค
อันนี้เราฝั่งนี้
โอ้ยขาสั่นดิกดิก
อ่า ตื่นไม่เป็นไร
กลัว
ไม่เคยเจอเพื่อนเยอะไง
กลัวกลัวกลัว เออ นั่นแหละลูก
ลองนับดูสิคุณคุณดิครบไหม
เพลินเลยทีนี้สอง หนึ่งสองเออตายแล้วสองสามแปดสิบสิบสองสิบห้าครบค่ะ
ครบไหม โอเคนะคะ